ห้าหนุ่มวันนี้มาออกงานเนาะโอ้โหแฟนคลับให้การต้อนรับแบบห้างแตกเซ็นทรัลเวิลด์แตกไปเลยจ้ายังไงบ้างจ๊ะใครเป็นตัวแทนพูด
งั้นก็ มาออกงานครั้งนี้ก็เห็นแฟนคลับเยอะแยะแบบที่มาสนใจพวกเราแล้วก็สนใจกิจกรรมนี้ด้วยครับผมก็มีคนมาเข้าร่วมเล่นกิจกรรมเยอะมากรู้สึกดีใจที่ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญนี้
ครับ เห็นพลังแฟนคลับมา support เรายังไงปลื้มดีใจอะไรขนาดไหนครับ
ขอคำถามใหม่ได้ไหมครับ
คำถามอีกทีได้ไหมครับ
ได้
วันนี้เห็นแฟนคลับมาแบบว่าเยอะเนาะ
วันนี้เห็นกับ เยอะมากมันปลื้มใจขนาดไหน
ปลื้มใจไหม
อ๋ออันนี้ก็รู้สึกดีใจและปลื้มใจมากครับเพราะว่าก็ โอ้เอ้ยเอ้ยโทษครับ <laughs> มึน ครับผม
ค่อยๆค่อย
ก็ครั้งล่าสุดที่เจอแฟนคลับเยอะขนาดนี้ก็ที่คอนเสิร์ตเนาะแล้วก็ได้ออกงานแล้วก็ได้มาเจอแฟนคลับอีกทีก็รู้สึกชื่นใจมาก
อ่ะกระแสพวกเราเนาะตอนนี้ก็คือแบบว่าโอ้โห ไปไหนมาไหนก็คือแฟนๆเยอะมากปลื้มกันมากไหมเอาแต่ละคนเลยค่ะปลื้มยังไงบ้างเอาครูก่อนเลย
ก็รู้สึก อบอุ่นดีครับที่มีคนตามมา support เรามากขนาดนี้แล้วก็ ไม่ว่าเราจะไปงานไหนก็จะมีแฟนคลับตามมา support ทุกงานเลยแล้วรู้สึกว่ามันก็เป็นกำลังใจให้แบบ ให้เราได้ทำงานเหมือนกันที่แบบมีแฟนคลับมา คอยกรี๊ดมาแบบมาคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเสมอ
ๆผมว่าเหมือนได้เพื่อนใหม่เพิ่มเยอะมากเลยฮะคือรู้สึกว่ายิ่งเรามีแบบงานเท่าไหร่แล้วก็มีคนตามเรามากเท่านั้นรู้สึกว่าเหมือนมีเพื่อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่ามันแบบเวลาไปไหนก็เหมือนมีเพื่อนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึก
เหมือนไม่ใช่แค่เพื่อนนะมีมัมหมี่อะไร
อบอุ่น มีมัมหมี่มาด้วยเหรอ
เฮ้ย
มันมีมาด้วยเหรอ ก็เนี่ยแหละครับรู้สึกว่าไปไหนมาไหนมันรู้สึกอบอุ่นดีครับชอบชอบชอบก็ถ้าจะตามมาก็มาได้เลยเราแบบ รอเจอเสมอครับนี่
ครับอารันก็รู้สึกว่าการได้ที่เราได้มาออกงาน แบบนี้ที่แบบเป็นกิจกรรมที่ได้ช่วยโลกด้วยแล้วแบบมีแฟนคลับมาคอย support พวกเรากับกิจกรรม รู้สึกว่าแบบได้ทำประโยชน์กับโลกนี้ด้วย แล้วก็น่าจะมีอีกหลายกิจกรรมที่แบบพวกเราน่าจะสร้างประโยชน์ให้แบบแค่ไม่ใช่โลกใบเนี้ย สร้างประโยชน์ให้กับ ประเทศไทยด้วยอะไรประมาณนั้นก็รู้สึกดีมากๆครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนรักกันไปนานๆนะครับ
โอ้ก็ที่บอกไปเมื่อกี้นี้ครับรู้สึก ชื่นใจแล้วก็ปลื้มใจมากที่แบบเวลาเรามีงานอีเวนต์อะไรก็จะมีแฟนคลับคอยไปให้กำลังใจอยู่เสมอครับผมก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับ
ครับก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจออยู่แล้วครับ ก็อยากขอบคุณที่คอย support พวกเรามาตลอดแล้วก็ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ คอยก้าวไปพร้อมกับพวกเราเสมอขอบคุณที่โตไปกับพวกเราแล้วก็ ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกดีขึ้นครับ
ครับ
อย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมามันติดเทรนด์ข้ามวันข้ามอะไรกันเลยเราได้เห็น feedback เช็ค feedback จากแฟนคลับบ้างไหมครับ
ก็พวกเราก็มี ดู IG Story ที่แท็กมามี
ดูทวิตด้วยดูทวิตด้วย
ดู Twitter ด้วยครับ ก็แบบรู้สึก ชื่นใจมาก ๆ เลยที่ทุกคนชอบคอนเสิร์ตพวกเราขนาดนี้ เพราะว่านี่เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราด้วย
ใช่
ที่พวกเราได้ขึ้น perform แล้วก็ stage มันก็ใหญ่จริง ๆ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่ยาวตั้ง 3 วันแล้ววันหนึ่งก็ 5 ชั่วโมงไปเลย จัดเต็มมาก ๆ แล้วก็ทุกคนก็
ใช่ เต็มที่
เต็มที่กับเรามาก ๆ ด้วยแบบจนถึงชั่วโมงที่ 5 ทุกคนก็ยังแบบ energy ไม่ drop เลยก็
ใช่
รู้สึกดีมาก ๆ ครับ
ประทับใจยังไงบ้างอะเพราะว่าแบบว่าเราเนอะแบบรายการจบปุ๊บอะไรเงี้ยจัดใหญ่3วันติดอะไรเงี้ยเออแล้วแฟนแบบแน่นมากอะไรเงี้ยมีความประทับใจอะไรกันบ้าง
ก็อย่างแรกคือผมประทับใจแล้วก็นับถือแฟนคลับทุกคนมากครับที่แบบ เลือกมาดูคอนเสิร์ตพวกเราตั้งแบบ3 วัน5 ชั่วโมงคือ
3 วัน ใช่
มันน่าจะเมื่อยมากๆครับผมก็
<laughs>
รู้สึกแบบเห็นใจประทับใจแล้วก็แบบขอบคุณมากครับที่ทนเมื่อยเพื่อพวกเราใช่พวกนายแบบเจ๋งมากโคตรสู้เลยอ่ะ
ใจสู้ใจสู้ ใจสู้มาก โคตรสู้เลยนาย
นี่โคตรสู้เลยนาย
ความเก่งหรือ energy ของพวกคุณแต่ละคนมันเอามาจากไหนอ่ะโอ้มันโอ้อะไรเก่งมากเล่นได้ยาวมากอะไรขนาดนี้
จริง ๆ energy ของพวกเราทั้ง 789 trainee ทั้ง 24 คนเลยครับ พวกเรา ได้รับมาจากแฟนคลับทั้งนั้นเลย ที่เราสามารถขึ้นไป perform บน stage ได้มาทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ ที่แบบมี energy ในการทำสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะ ได้ part การเรียนด้วย หรือว่า part การเป็นศิลปิน ทุกอย่างมาจากแฟนคลับหมดเลย ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆ เพราะถ้าไม่มี พวก you เราก็จะไม่มี energy ในการทำสิ่งเหล่านี้ที่เรารัก ก็ขอบคุณมากๆครับ
น่ารัก
พลังแห่ง FC
พลัง FC
พลังแห่ง FC
มีแบบว่า วิดีโอคอลกับแฟนไปใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะมีใครโดนเตาะอะไรยังไงบ้างไหมเอาไปก่อน
ผม
บูก่อน
พูดอะไรได้ผมเลย
ก็
ทีละคนเลยทีละคน
เออ
มันเป็นครั้งแรก
โดนเตาะบ้างไหม
ใช่มันเป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับแฟนคลับแล้วก็
ดังๆ
มันเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ได้คุยกับแฟนคลับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เขินเหมือนกันเวลาที่เขาต้อเราเหมือนแบบหลายๆคนเขาก็จะเตรียมมุกมาเล่นกับเราแล้วก็ มีบางจังหวะเราก็แบบแอบเขินบ้างบางจังหวะเราก็เออไปต่อไม่เป็นบ้างผมรู้สึกว่าเออมันสนุกดีครับที่ได้คุยกับแฟนคลับเพราะนี่เหมือนแบบมันก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เราจัด วิดีโอคอลแบบนี้ครับ
ผมก็เอาจริงเมื่อวานเพิ่งคอไปก็แบบโดนเตาะเยอะมากเลยแล้วทุกคนก็แบบว่าคิดว่าผมแบบไม่ทันมุกเอาจริงผมทันมุกนะแต่แค่แบบผมก็แบบเอออทำเป็นแบบไม่ทันมุกไง
อ่า ไหลตามน้ำ
ไหลตามน้ำไปก่อนแต่ก็แบบรู้หมดเลยเอาจริงเมื่อวานสนุกมากแล้วก็ ถ้ามีโอกาสได้คออีกก็อยากจะคออีกรอบแบบถ้าได้เจอกันครับ
อยากชาย
คิดถึง
มีมุกอะไรชายไปยังอ่ะชายไป
เมื่อวานโดนนี้มุกนี้บ่อยมากเขาบอกว่ามีกี่ไหลมีสองไหลมีกี่คอมีคอเดียว
อืม
อะไรต่อนะ
ไหลมากกว่าคอปะไหลมากกว่าคอ
แล้วเธอมีไหล่มากกว่าคอหรือเปล่า แล้วแบบหล่อมากกว่าใคร
อ๋อ
อ้าว เมื่อวานคือโดนบ่อยมากแล้วแบบว่ารู้สึกว่า เออเล่นเล่นเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อแต่จะดีกว่านี้ถ้าเราเป็นคนเล่นให้เธอ
นี่
เอ๊ะ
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 เอ๊ะอะไร
ต่อไปดีกว่า
ครับโอเคครับ KHUNPOL get มุกเนาะ
get
ผมอาจจะตามไม่ค่อยทันบ้าง ภาษาไทยยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นครับต้องกลับมาเรียนให้มากกว่านี้แต่ว่าก็ เป็น3 ชั่วโมงที่ผมก็ได้ up skill
แพรวพราว
แพรวๆบ้างหยอดมุกกลับบ้างก็รู้สึกแบบว่า
ยา
เก่งขึ้นแล้วก็สนุกมากๆเลยครับเป็น3 ชั่วโมงที่แบบมีความสุขมากจริงๆแล้วก็หลังจาก3 ชั่วโมงที่ได้ วิดีโอคอลกันเสร็จก็เหมือนอยากจะทำต่ออีกสักครึ่งวันเลย
อ่า
สมมุกครึ่งวัน
อ่าเน็ก
ครับผมก็เมื่อวานก็ call กับแฟนคลับไป ได้แกล้งแฟนคลับก็สนุกมากๆเลยครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแฟนคลับที่เข้ามาให้ทั้งกำลังใจแล้วก็มาเตาะเล่นด้วยครับผมแต่ว่าผมไม่เล่นด้วยนะครับ
เอา
<laughs> ช็อต feel แฟนคลับเล่นมากกว่าครับผมชอบ call แบบตามใจฉันครับขอบคุณครับ
ขอแบบตามใจฉัน
มาปุ๊บ
เอามา
ครับมาก็ ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ครับ
นี่
เราเล่นครับเราเล่นครับตอนแรกจะไปแกล้งเขาแต่โดนแกล้งคืน ก็สนุกดีครับ
มีมุกประทับใจไหมมีมุกไหนประทับใจไหมคะแฟนๆเล่นเออสักหน่อย
สักหนึ่งสิสักหนึ่งสิ
Can you remember?
ก็
มีกี่ไหล
อารันสักหนึ่งสิ
มีคอ
เยอะ
เธออ่ะ
อะไรนะครับ
ที่กินอะไร
มีนะมีสักหนึ่งสินะเอาหนึ่งมาอารันสักหนึ่ง
เอามาก่อนหนูค่ะ มีไหม
ของผมมี ของผมมีทุกคนอยากให้ผมเรียกเขาว่า babe ทุกคนเลย ผมมี
เบฟ
babe เมื่อวานเรียก babe ไป60 คน
โอ้โห
ครับ
เมื่อวานมีคนให้เรียกว่า babe ด้วย
เออ
เราเรียก
Hey babe
เฮ้ babe
แล้วเรียกไหม
อ่ะหลังจากนี้เราจะได้
แล้วเรียก
เฮ้เบฟ
เห็นงานหรือผลงานอะไรอีเวนต์อะไรของเรา
ก็ <coughs> คืองี้ครับ
อันนี้ต้องประกาศใหญ่แล้วนะตอน
ประกาศเหรอ
แถลงการสำคัญครับ
ใช่ครับขอท่านประธานขอพูดนะครับ <coughs> 789 Debut Group ตอนนี้พวกเราก็ยังอยู่ใน planning stage อยู่นะครับ มีการ plan งานเรื่อยๆมี ในระยะเวลาปีนี้ก็ มีอะไรที่พวกเราต้องทำเยอะมากๆเลยในการเตรียมตัวการเดบิวต์มีทั้งเข้าห้องอัด อัดเพลงเดบิวต์ถ่าย MV เพลงเดบิวต์ อาจจะมีอะไร อาจจะมี detail อื่นที่ผมไม่สามารถลง detail ได้ตอนนี้เพราะว่าผมไม่ใช่นัก spoil อีกต่อไปแล้วนะ
อ่าฮะ
นี่
ครับแต่ว่า ก็อย่างที่ผมพูดไปว่าพวกเราจะเดบิวต์ภายในปีนี้แน่นอนก็อยากจะให้
ปีนี้แน่นอน
ฮึบรออีกสักแป๊บหนึ่ง
สักครู่สักแป๊บ
อีก
อีกสักแป๊บ
แค่ 3 เดือนใช่ป่ะก็จบปีแล้ว
อีกแป๊บนึงก็คือ 31 ธันวาเลย
มาแน่
<laughs> ไม่
พี่ว่าอลัน spoil ไม่ได้แต่ว่าพี่ว่าเน็กน่าจะ
ครับผม
spoil ได้
เฮ้ย
โอ้โหผมว่าพี่เอาน่าจะเอาข้อมูลมาผิดนะครับผมนี่ยิ่งไม่หลุดปากเลยครับผม
ใช่ครับ
อืม
จะระเบียบจะระเบียบ
เจ้าระเบียบเจ้าระเบียบใช่
ไม่ spoil ครับทุกคนต้องรอดูเอาเอง
อ่ะ หลังจากที่แบบว่าเราเดี๋ยวเรารอเนอะ Debut Group ว่าจะเดบิวต์กันเมื่อไหร่เนาะเรามีอะไรให้แฟนๆติดตามอยู่บ้างคะอ่ะฝาก
อ๋อ ก็เอาจริงระหว่างprocess ในการเตรียมตัวสำหรับเดบิวต์พวกเราก็จะมีงานเข้ามาของแต่ละคนครับผมงานอีเวนต์ต่างๆ งานนู่นงานนี่ก็ถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่าพวกเรามีงานอะไรบ้างก็ทุกคนสามารถติดตามได้ที่ IG Sunray ครับผมก็จะมีตารางงานของทุกคนเลยบอกครับไม่
ครับ
ได้ขายครับคือบอกให้ไปติดตามผลงานนี่
ครับนอกถ้า มันจะมีงานใหญ่ๆช่วงนี้ก็ BIFW ครับที่พวกเราได้ไป collab กับ
อ๋อ
Absolute สยามเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ที่ collab กับแบรนด์ Holy Number 7 เป็นแบรนด์แฟชั่นจากเกาหลีอีกทีหนึ่งครับก็
Number seven ใช่
จะเป็นการเดินแบบ
ของพวกเราทั้ง24คนเลย
ใช่ครบ 24 คนครบ 7 7 8 9 trainee ครับ
เร็วๆนี้
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณ
ครับขอบคุณนะครัับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคร บ
เอา